ประเด็นนี้คือประเด็นที่สำคัญเลยนะครับ คือผมว่า bottom line เนี่ยมันคือว่าประเด็นเรื่องความสามารถในการแข่งขันเลยว่าเราเริ่มจะนึกไม่ค่อยออกว่าอะไรเป็นเป็นสิ่งที่เราเก่งแล้วนะครับ เพราะสิ่งที่เราเคยเก่งมาในอดีตเนี่ยมันเริ่มจะหายไปทีละตัวสองตัวนะครับ อย่างเมื่อก่อนรถยนต์เราเก่งมากวันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าการผลิตรถยนต์เนี่ยมันเริ่มทดแทนด้วยการนำเข้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราใช้รถยนต์ที่นำเข้าเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าการส่งออกเนี่ย มันเกิดจากการผลิตภายในประเทศเนี่ยน้อยลงนะครับมันมีมูลค่าเพิ่มในประเทศเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สินค้า ที่เราเคยเก่งเนี่ยวันนี้เราก็ถูก คู่แข่งเนี่ยตีตื้นขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับประกอบกับการลงทุนนะครับการลงทุนใหม่ๆเนี่ยมันไม่เข้ามาหาเรานะครับสมัยก่อนเราเคยได้การลงทุนใหม่ๆเนี่ยนะครับในรูปของ เอฟ ดี ไอ รูปอะไรคนลงทุนในประเทศเนี่ยนะครับวันนี้เราการลงทุนเนี่ยมันมันเริ่มชะลอนะครับแล้วมันเหมือนกับเราอยู่บ้านนะครับแล้วเราไม่ได้ซ่อมไม่ได้สร้างไม่ได้ต่อเติมบ้านเนี่ยนะครับบ้านมันก็จะเอ่อเอ่อเริ่มเก่าลงไปเรื่อยๆแล้วก็กระทบถึงความสามารถในการแข่งขันอีกประเด็นหนึ่งก็คือมันผมว่ามันเริ่มสะท้อนประเด็นระยะยาวมากขึ้นเรื่อยๆนะครับประเด็นว่าโครงสร้างประชากรของเราเนี่ยนะครับผ่านจุดที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับวันนี้เรากำลังอยู่ในโหมดที่ประชากรวัยทำงานกำลังลดลงประชากรโดยรวมกำลังจะลดลงนะครับก็ทำให้เรื่องของการขยายตัวทางการตลาดเรื่องของความน่าสนใจในการลงทุนในฐานะที่เป็นตลาดเนี่ยมันเริ่มมีปัญหานะครับประเด็นพวกนี้ผมว่ามันเริ่มจะแสดงให้เห็นอาการหนักขึ้นเรื่อยๆ